ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยละกันนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับเกม Mega Monster กันอีกเช่นเคยนะ วันนี้เราจะมา รีวิวตัวละครตัวละครหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในธาตุน้ำ ตัวนั้นก็คือฮาซึเบโร่นะครับ ก็ เป็นตัวที่วิวัฒนาการมาจากฮาซึโบนะ ก็เวลาผมที่ผมอ่านชื่อโปเกมอนเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะชื่อโปเกมอนไว้ให้นะครับ เผื่อผมอ่านชื่อผิดอะไรยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยเลยละกันนะก็ฮาซึเบโร่เนี่ยนะครับ ก็อยู่ gen สามนะ หมายเลขในโปเกเด็กนะครับ ก็คือ สองเจ็ดหนึ่ง นะ เป็นโปเกมอนประเภทน้ำแล้วก็ธาตุพืชนะครับ จุดอ่อนก็คือธาตุพิษบินแล้วก็ธาตุแมลงนะ ส่วนสูง หนึ่งจุดสอง เมตร น้ำหนัก สามสิบสองจุดห้า กิโลกรัม ชนิดของโปเกมอนนะ โปเกมอนรื่นเริงนะ ก็เพศก็มีทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะ สำหรับโปเกมอนตัวนี้ฮาซึเบโร่นะครับ ก็จะเป็นโปเกมอนชีวิตกลางคืนนะ ที่จะเริ่มกิจกรรมเมื่อยามเย็นนะ กินมอสในแม่น้ำเป็นอาหารนะ อาศัยอยู่ตามชายฝั่งที่มีแสงแดดส่องถึง เวลากลางวันจะนอนบนเตียงที่ทำมาจากพืชน้ำ พอพบค่ำนะครับ เขาก็จะออกมานะ status พื้นฐานนะครับ อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ นะ เด่นไปทางพลังป้องกันเวท สายใยช่องแรกก็จะมี มาราซึโบมิ ยูกิคาบุ ยูกิคาบุริ นาโซโนคุสะ ก็จะบวกเป็นพลังโจมตีทั้งสองสาย แปดเปอร์เซ็นต์ นะ สำหรับช่องที่สองก็จะมีนะครับ โทซาคิ โทซาคินโตะนะ แล้วก็จะมีฮิโตเดมัน วานิโนโกะนะครับ ก็จะบวกเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ช่องที่สามนะครับ ก็จะมีปี บรากี้ แล้วก็ด็อกโคเลอร์นะครับ ก็จะบวกเป็นพลังโจมตีทั้งสองสาย แปดเปอร์เซ็นต์ ก็น้องแกก็จะกินเป็นกับพวกกาแฟนะ ของที่ใส่ก็จะใส่เป็นแอปเปิล หรือใส่เป็นดิสก็ได้เหมือนกันนะ สำหรับรูนะครับ พันสาม ชิวสาม แล้วก็เชลเตอร์สามนะครับ สำหรับชิปนะครับ ก็จะมีดิซาดอน แล้วก็ อากาเนล กับพี่หมีนะครับ ก่อนจะไปดู skill นะครับ มาเริ่มตั้งแต่ passive กันก่อนเลยนะ ผลการรักษาจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับโปเกมอนธาตุน้ำแล้วก็หญ้า ถ้าแปดดาวนะครับ อัตราการรักษาเพิ่มขึ้น อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ๋อ ลืมบอกไปนะครับ น้องแกนะ น้องแกยิ่งพลังโจมตีเวทเยอะนะครับ ก็จะยิ่งฮิวเยอะ ฮิวแรงนะครับ ในภาพนะผมยังไม่ได้อัดพลังเวทให้น้องแกนะ และนี่นะครับก็คือภาพที่ผมได้ไปอัดพลังเวทให้น้องแกนิดหน่อยนะครับ ก็เห็นว่า น้องแกฮิวแรงขึ้นจริงนะ เอาล่ะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ passive นะ เอาล่ะเรามาดู skill น้องแกกันแบบใกล้ๆดีกว่านะ อืม น้องจะโชว์ท่านี้ก็ต่อเมื่อน้องชนะนะครับ อันนี้ก็คือท่าวิ่งของน้องนะ ส่วนท่านี้น่าจะเป็นท่าหนึ่งนะครับสำหรับท่านี้ เอ่อ อันนี้น่าจะเป็นท่าสองหรือเปล่า ผมก็ไม่มั่นใจนะ ไปดูกันในเกมอีกที ก็ไปกันเลย รู้สึกเหมือนฝนก็จะตกนะครับ ฟ้าร้องแบบ อืม สำหรับ skill หนึ่งของน้องนะครับ Diving Taker นะ ธาตุน้ำ ฮาซึโบโร จะดำดิ่งลงไปในน้ำนะครับ และโผล่ขึ้นมาทันทีเพื่อโจมตีศัตรู ก็เป็น skill เดี่ยวนะครับ ก็ตีเป็นเวทนะ ผมลืมบอกนะว่าน้องตีเป็นเวท เอาละเรามาดู skill หนึ่งกันเลยนะครับว่าน้องจะออกท่าโจมตีเป็นแบบไหนนะ ก็ดำน้ำไปชนศัตรูกันแบบนี้กันเลยนะครับ สำหรับ skill สองนะครับ Water Ball นะ skill ธาตุน้ำนะครับฮาซึโบโร ฮาซึเบโรดิ ฮาซึเบโรนะครับ จะสร้างลูกบอลน้ำเพื่อโจมตีใส่ศัตรูตัวเดียว เพื่อสร้างความเสียหายและจะฟื้นฟู อ่า และจะฟื้นฟู เอช พี โปเกมอนฝ่าย ฝ่ายเรานะครับ ที่ เอช พี ต่ำสุดนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Special Attack ของเบ อ่า ฮาซึเบโร่นะ ก็ถ้ายิ่งพลังโจมตีเวทเยอะนะครับ ก็จะยิ่งฮิวแรงนะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับ ulti นะครับ Rainy Dance ผมไม่รู้นะว่าออกเสียง Dance หรือ Dance นะ แต่ผมจะขอพูดว่า Dance แล้วกัน skill นี้จะเป็น skill ธาตุน้ำนะครับ ฮาซึเบโร่นะครับ จะอาบน้ำในสายฝนฤดูใบไม้ผลินะครับ อย่างมีความสุข และจะฟื้นฟู เอช พี หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Special Attack ของฮาซึเบโร่นะครับ จะฮิวให้โปเกมอนฝ่ายเดียวกันทั้งหมดนะ สำหรับ สิบเอ็ด ดาวนะครับ ก็จะมีผล refresh นะครับ เป็นเวลา สาม รอบนะ refresh ก็คือจะฟื้นฟู เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Special Attack ของฮาซึเบโร่นะครับ ในช่วงเริ่มต้นแต่ละรอบนะ ก็คือเราจะได้ผลนี้มา ก็เมื่อถึง เมื่อถึง turn เรานะครับ มันจะฮิวให้เรารอบนึงนะครับ แล้วมันก็จะฮิวให้เราแบบนี้ครับ ไปเรื่อยๆจนถึงสามรอบนะ แล้วสึกแล้วแบบ buff มันค่อยจะหมดนะ ก็ อ่า ตัวฮาซึเบโร่นะครับ ผมยังไม่สิบสามดาวนะ แต่รุ่นป้าป้านะครับ ผมสิบสามดาวแล้ว ไม่ใช่สิบสามดาวหรือสิบสองดาว เดี๋ยวผมจะเอาของรุ่นป้าป้านะครับ มาโชว์ให้ดูนะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับ เอฟเฟกต์ Refresh นะ ไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่า เอาละไปดูกันเลย เดี๋ยวรอรุ่นป้าป้าตีเสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะมี buff ขึ้นบนหัวให้นะ ก็จะเป็น buff refresh ที่ heal เอช พี ให้เราสามรอบ เนี่ยครับ ตอนนี้ buff ก็ขึ้นบนหัวแล้วนะ ก็รอ turn เรานะครับ มันก็จะฮิวให้เรานะ นี่นะครับฮิวให้ไปแล้วนะครับหนึ่งรอบนะ แล้วก็ รอรอบสองนะครับ แล้วเขาก็จะฮิวให้เราอีกหนึ่งรอบนะ ก็รอให้พวก ปีโจมตีเสร็จก่อนนะ เนี่ยครับสำหรับรอบสองนะครับเขาก็จะฮิวให้เราแบบนี้เลย แล้วก็รอรอบที่สามนะครับ ก็ รอให้ปี ulti เสร็จก่อนนะครับ ไม่ได้กดข้ามแอนิเมชัน ulti ด้วยอะดูจบแล้ว นี่นะครับพี่แกก็จะฮิวให้เป็นรอบสุดท้ายนะครับ แล้วก็ หมดไปเลยนะ ก็จะฮิวให้รอบสามนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละ เอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ part หน้าไม่ใช่ part หน้าดิ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าผมก็จะมารีวิวเกี่ยวกับ อ่ารุ่นป้าๆเนี่ยแหละครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่นะครับ ไปละ bye ฝนก็จะตกแล้วเนี่ย มีเสียงร้องไม่หยุดเลย มีฟ้าร้องไม่หยุดเลย ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือมีแค่เสียงฟ้าร้องนะครับ เอาเป็นว่าเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมไปละ bye